ยนอโอ้ยเออเอออาอาย
พอ
คือลงยาก
มันเป็นยังไงเลยพอ
มันคือลงยากแท้
เจ้า
ว่าเอาขันใดมาให้ลง
เจ้าเป็นอีหยังเท่า
เบิ่งผัวเจ้าแล้วแม่เด้อ
มันจุกเลยหมด
ฮ้อนไร
เอาไหมเอาไหมบางหันเจ้าอยากออกลำไทยมันบอกพออยากฟังลำไทยตัดต้นจนจบเลยได้เท่า
เออ เออ
ฟังลำไทย
เมื่อนี้หนอ วันนี้หนอ วันนี้ตื่นแต่เช้า
โอ้ยแต่บอกอีสานแล้วยังบอกว่าทองอยู่
วันนี้ตื่นแต่เช้า
บอบอขอยอยากฟังเท่า
สองเท่าเฝ้าอยู่สวน
พ่อว่าหรอพ่อ
บอกไปช่วย
เสียก่อนล่ำเขา
ข้าเว้ย
จ้า
มาตื่นขึ้นมาสามารถแกล้งยามมือแรงสามารถขับ
อ่ะ
ฟ้อนแม่สูฟ้อนแม่
ตื่นรุ่งเช้าตะเวนคืนแจกสร้างนี้แท้
เอาไหมเท่าเอาไหมเอาไหมลูกข่อยสีฟ้อน
ไม่ไม่กันหรอพ่อ เออมามามา ฟ้อนใส่ เออ ฟ้อนใส่เบ้าดีบ่แม่
เอาเอ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นขึ้นมาสั่งมาแก่ยามมือแรงสั่งมาขับตื่นรุ่งเช้า
ว้าย มันสิว่าแล้ว โอ้ยเนาะ
ฮะ
คือเป็นว่า
มันว่าแม่นแนวฟ้อนติเท่า
แม่น
แม่มึงกี่พาพ่อนใส่เรา
ใจเย็นพอใจเย็น
ไปไปทำงานทำการ
ล่ะเอ้ย อันตัน อันอีน้อยๆนี่ก็อีหักแพง
อืม
อันนี้ก็โลโก้
จ้ะ
อันนี้ก็ลูกเปียก มีแต่ลูกอันนี้ก็บางนี่บอกยากก็มูบางงอแต่ขอมาเลี้ยงคือกันเด้พี่น้อง
แม่แม่อันคอยถามแม่บาทได้เถอะ
นะ ถามอีหยัง
อันมุเจ้าออกลูกมือจะเราจะคน มันก็ไหลขึ้นมาเรื่อยๆเถอะ
แฝด แฝดซี่เนี่ย
แฝดสี่
แปดแปดสี่แปดแปดพูดแล้ว
อันมึงนะว่าแม่นแฝด
ไปแม่นยัง
อันมึงเอามาจากปลาเล็บแมว เขาเอาไปทิม
เราเฉพาะแมนผมมันยุ่งเนาะเถ่าเนาะ
นะ
เออเป็นที่ข้ามาใส่คนมันกับจังสี่แล้วลูกหลานมือนี่
ไป
แม่ว่าเอาจังสี่ซะเนาะ
ทำงาน
ได้ไหน
เถ่าเนาะ
แม่
แยกย้ายกันเฮ็ดเวียก
เอาแม่
ต้นไม้ต้นไรแม่อาคีก็สิตายหมดแล้วเด้
บอกอยู่ที่เขาเป็นขี่ขามาใส่เขาเป็นบ่
จ้า
เอาจังสี่มุดเจ้าสามตัวเออสามคนคนเออไปฟังพูดไป
ไปใส่ไปแยกย้ายกันลูกหลาไป
เออ
อย่าใส่ยากไรไปอี หลาหักแพงไปทั้งพุ่นเด้อลูกหลาเด้อ
รถก็น่ะต้นไม้ซุ่มซุ่มเออใส่เอาใส่
ไปนี่แต่ว่าไป
อีอี
เงาะเอาบัวลงหน้าแม่เงาะ
จ๋า
บัว
เท่าเจ้าสังเกตอีหยังบ่
หักแพงไปนะแม่ เอา พอ
เอามายัง
ให้เจ้าตัว
โอ้ยมึงเป็นลูกเป็นเต้ามึงจะมาใส่พอมึงสะดอก
ไอ้ก็ลูกลูกหยอกซื้อดอก
มันสิบาป
ลูกหยอกซื้อดอก
นี่ไปไปไปเท่า
เออ
เจ้าสังเกตอีหยังบ่
ไป ที่นี่ไปใส่ปุ๋ยให้เขา
เออไปน้ำกันนี่ละ
เอาแม่
น้ำมันไหลท่วมมาทั้งพี่ได้เท่า
จังว่า น้ำมันคือไหลท่วนวะท่
กะจังว่าอยู่นี่แหละมือนี่มันเกิดอาเพศนี่หยังสิ
แปลกๆเว้ย
โอ้สมือกไหลลงทางใต้มือนี่ผันไหลลองขึ้นทางเหนือ
เออ
หลังจากเจ้าแม่อาคี
พดพดเปียกว่าแม่
ตัดสั่งให้ทหารเสนา นำกุมารทั้งสี่ใส่ไหลอยลองน้ำเวลานั้นเหมือนดังปฏิหาริย์
หัวเปียกๆหัวเปียกๆ
น้ำลองใต้ไหกะลองลอยเหนือ
ห่วย
สวนกระแสนาทีท่านต่างตาเหลือหล่น ไหกระพ้นมากำแคมสวนนิทาอายการยาเท่าสิมาพ่อแน่บ่นอ
ห่วย
เอาลูกเป็นจังซี่
เอ้ยบาดนี่พูด
ไปแล้ว
โตไผโตไป
ไปแล้วไปแล้ว
มันคือบอกไฟหน่อยเลย
เอาแล้ว
ฮะ
เจ้าแล่นป๋าลูกป๋าเต้าป๋าข่อยขึ้นไปเฮ็ดหยังเท่านี้
เอาซ้อมไว้ตัววิ่งมาราธอน
โอ้ยวิ่งกับวิ่งค่ะบัวเท่าแหลมข่อยพ่อให้กันยังมา
ฮะ
ข่อยพ่อให้ข่อยสิลงไปเบิ่งกันเด้อ
ว่ายาเด้อยาเด้อไหมันมีหลายไหได้เท่า
เป็นหยัง มันเป็นไหหยังเนี่ย
ไหผีก็มีไหขี่ก็มี
ห่วยบัดหาเป็นไหทองคำหาข่อยเอาไปขายเจ้าอย่ามาขอแบ่งข่อยไปเรียนบัง
ระวัง
เออ
ไฟเด้อ
เอาแม่ตัวละมือ
ไปไปไปเบิ่งดูละ
แม่ตัวละ
มาเบิงมาเบิง เอามันคือเป็นดินดินนะแม่
มันเป็นยังไงเปิดบังกันนะ
ห่วย
ว้าย
แม่
แม่ยังล่ะ
เด็กน้อย
ตัด
ฮะ
ไอ้ตัด
เสียงที่แม่มาอย่างไรแม่
ห่วยไอ้ตัด
อ้าว
มาพี่
เปิดพ่อเพียง
เป็ดน้อยมาได้ไหน
มาพี่
อยู่ถามพี่
เด็กน้อย
เจ้า
ห่วย
เจ้าเลี้ยงไอไปยัง
ว่าไอ้ลูกไปยี่แหลมจอดเลย
ไว้ใส่ละ เอา
นี่เราแม่
ผู้เพียงสังกะเอาลูกเอาเต่ามาถิ่มแท้เท่าแล้วจะมา
ผมมาเอิญกันเนี่ยเนาะ
ปาด
บังซอยข่อยทันแม่เท้า
ห่วย
ว้ากูว่าเป็นเห็ดละโงก
เป็นตาหัก
จังหวะ
อ่า
อะติง
หยอกก็หาหยอกก็สิหัว
ห่วย ติงติงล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 ิงติงติงลิงติงลิงติงลิงตกสางหางซักติงลิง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 ติง
เท่าแม่ เอาละ
ตกสารหางซักติงลิง
ผู้สิงน้ำอื่นบ่ได้บ่
พ่อหลอดบอก
ตุ้งลุกตุ้งกันแหม
เบิ่งดู เป็นผู้หญิงผู้ชายล่ะลูก
อุ้ย อุ้ยบักนี่เป็นผู้ใส่
มึงดู
ค่อยแข็งก็ดอย
โอ้
อยากเลย
โอ้เท่าว่าเนี่ยเฮ็ดจังไดบาดเนี่ยบ่ได้ออกแข็งเลยลูกอ่ะ
ห่วยแม่น้องหิวนม
เอาสิมีนมให้ลูกกินติบันนี้เท้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
เออ
เอา แม่อยู่ของเจ้ากระดูดแล้วกระดูดอีกมิแต่น้ำลาย มายากดอกเท่า
เป็นยังไง
เป็นจังได
คอยที่ไปตัดโกกซักเน่าค่อยเสียบหัวอีหนำ
โอ้ย มันโมแมน
อ่ะ
ต้นสร้างเน่าค่อยเสียบหีมวยดับเออถึกแล้ว
อันเดียวกัน
เออ
กินมาพ่อสามถ้วย เต็มดากเลย
อียังเก็บดาบ
หี ต่อหาแม่มึงที
ไปไปเท้าไปตัดต้มไม่ค่อยกินเท้าค่อยอยากมีน้ำนมให้ลูกแม่เท้า
โอ้เจ้าสียากยากเลยป่ะเนี่ย
ยากยากกระสร้างค่อยเท้าว่าถ้าค่อยมีน้ำนม
เออคนที่เอารถน้ำสู้ยั่วเนาะ ไปไป
เอาน้องไปนอน
ไปไปเท้าไป
ละแม่เอ้ยแม่
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยย้ายจับส่วนน้ำเด็กหน่อยกลับเต่าเพิ่งผัก เพิ่งถนอมเพิ่งหักคอยถนอมเพี้ยนเลี้ยง ย้ายเสี่ยวไปเลี้ยงเพี้ยนแพงหักคอพ่อได้จากปากเบาน้ำเจ้าอีแม่ยาย
ฟ้า ไอ้ไก่ใจเกินร้อย คอย บ้าน ที่ตา ทา ลายารอวาสนาบ่ เข้าเบา บ่ เท่าให้นั่ง มอง ข้างใส่นั้นเป็นน้อง ขัวแม่นพี่ ที่เคียงขวัญ หวนไปถึงการตายอย่าเพิ่งทาย สิมา ช่วย บ้านหา สวย ยังมี น้อง เอาเข้มข้นพานุเดชมุกยาวคู่กองมุกยาวเด้อ ขอเสียงคนไม่กลัวผัวหน่อยค่ะ มา กว้างเพียงไรเมื่อเราตั้งใจไม่เคยสุขเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอไม่จากเธอนาฉันรู้ดอกนะว่าเราต้องเจอสู้ไว้เถิดเธอว่าจะพบทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อขาดบอนเรืออดพอ ก็ยอม ใจลูกนี้สิ่งอยากจากต่อใจลูกนี้สิ่งอยากจากต่อเมื่อได้เห็นคือก่อนเหล่าเงาตาเศร้าๆคือดังสับสนยังแค่สายตาคนที่เปิดจะมองมากเย้ยโอ้เอ๋ยผีซ้ำซ้ำรอยโอ้เอ๋ยผีซ้ำซ้ำรอยตาท้อถอยยังมีน้องสับสนจนนักแดงอะไรใจไหนขอพี่ใดลำดูวันนี้วันนี้จนว่าพี่แค่ไงสองผมยังเป็นหนุ่มทั้งเพศที่เด็ดเมื่อดีอาย ปัญหามากมายชนแรงจะกันช่างเพื่อนเราสู้ไกลๆลบหลู่เราจนเราบ่นช่างเขาไม่เกี่ยวมือซ้ำสู้ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาคนยกน้อยกำลังพอตัวแดดรังเข็นจะเป็นคนใจคนจนแดดก็ทนคนเทียบจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเธอทุนตัว น้องยังแรงใจ ขอแค่ไกลแรงใจยิ่งใหญ่ขอแค่ไกลแรงใจยิ่งใหญ่ไปแรงใจให้น้องใจน้องแม่ตะวันหากพี่นั่นล่ะค่ะพี่นั่นเพียงจริงแรงใจหากใจบ่ไม่มา หากพี่ชาย บ่ไม่มา ขอบคุณ